สวัสดีครับ วันนี้มาดูโจทย์ข้อที่ 17 นะครับ เป็นเรื่อง ในถ้าจำแนกเป็นบทจริงอยู่ในเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ก็คือถามหาพวกคาบพวกอะไรเนี่ยง่ายๆนะครับ จงหาคาบนะ จงหาคาบครับ เราก็ต้องหาให้เขานะฮะซึ่งคาบคืออะไรนะคือพีระมิด เวลาเราเทียบเนี่ยตัวนี้คือ v เท่ากับ v maximum sin omega t บวกกันกับ phi สูตรนี้ใช้ตลอดกาล นะครับสูตรนี้ใช้ตลอดกาล ถ้าเราอยากจะหาคาบเราจะต้องเชื่อมก้อนนี้ครับเข้าด้วยกันถูกไหมซึ่งโอเมก้าเนี่ยคุณก็รู้อยู่ดีนะฮะว่า โอเมก้าเนี่ยเท่ากันกับ2พายส่วนคาบ เท่ากับ2พาย f ผมไม่ต้องจำเป็นมาบอกตัวแปรคุณนะ ทีนี้คุณก็เทียบเลยครับว่า200พาย t เนี่ยเท่ากันกับอะไรโอเมก้า t t ตัด t ครับ โอเมก้าคืออะไรครับโอเมก้า บางคนว่าจะไปรู้เหรอโอเมก้าก็คือ2พายส่วนคาบทำไมไม่ใช้2พาย f พ่อเขาถามหาคาบจะไปใช้2พาย f ทำไม ก็2พาย อันเนี้ยก็ใส่200พายถูกป่ะ อันนี้ก็เป็น2พาย ส่วน คาบ พายตัดพายครับเราก็สามารถย้ายข้างได้ ก็จะได้ว่า t ต้องเท่ากับ 2 ส่วนด้วยกันกับ 200 t เท่ากับ1ส่วน100 t เท่ากับ 0.01 จบตอบข้อที่ 1 ครับ จบ คงจะไม่มีวิชาอะไรง่ายกว่านี้แล้วนะฮะ ตอบใช้ 1 ครับ จบครับ